แรกๆก็ธรรมดา ยิ้มทีไรนึกว่าซุปตาเธอทำฉันหลงแต่แรกเจอ
ວ້າ ວ
เก็บใจเอาไว้เพื่อให้เธอ อยากให้เธอเหลียวมองอ้ายคนนี้อยากครอบครอง
ວ້າວ ອັນນີ້ໜ້າຈະແມ່ນ ອັນນັກ ຮ້ອງໄທຫຼືບໍ່ນີ້
ใจเธอ แก้มของเจ้านั้นแดงเป็นเวินอ้ายคนนี้อยากบายเหลือเกินผู้จบผู้งามบ่ต้องแต่งเสริมเดิม
ວ້າວ featuring ກັນອີກ ແລ້ວ ຝັ່ງໄທ ກັບລາວເນາະ ໂອ້ໂຫທ່ານ ຜູ້ຊົມ ກາບສະບາຍດີທຸກຄົນ ເຊິ່ງວັນນີ້ມາຢູ່ກັບຂ້ອຍໄອຊອງອີກແລ້ວເນາະ ເຊິ່ງວັນນີ້ເຮົາຊິມາເຮັດ reaction ອີກເຊັ່ນເຄີຍເນາະທຸກຄົນ ວັນນີ້ເຮົາຊິມາເຮັດ reaction ເພງທີ່ມີຊື່ວ່າ ແມ່ນວນລະອອງ ໂອ້ໂຫທ່ານຜູ້ຊົມ ນັ້ນກໍຄືເພງທີມງານໃສ່ມອງຂອງ SOPHANA ນັ້ນເອງເນາະ ໂອ້ໂຫທຸກຄົນ ເພງໃໝ່ມາອີກແລ້ວເນາະ ສົມຄວນທີ່ເຮົາລໍຄອຍ ລໍຊົມຕິດຕາມມານານເນາະ ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງການເສຍເວລາ ເຮົາໄປຟັງພ້ອມກັນເລີຍເນາະ ໂອເຄ ແລ້ວກໍເຮົາຊິມາສະເຫຼີຍນັກຮ້ອງຕອນຫຼັງນີ້ເນາະ ຕອນທ້າຍຄລິບນີ້ເນາະ ວ່າມີໃຜເດເນາະຮ້ອງນັ້ນ ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາໄປຮັບຊົມກັນເລີຍວ່າເພງນີ້ສະໄຕແບບໃດເດເນາະ ໂອ້ ໂອ້ ທາດຫຼວງວຽງຈັນ
โสภณานานา
ໂອ້
โสภณานานา
ວ້າວ ນາງເອກ MV ໜ້າຮັກແທ້ເວີຍ
อยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครอง ฉันได้เจ้ามาครอบครองอ้ายนี้สิจัดงานดองและหาเงินทองและงัวควายให้
ໂອ້ແຄມ ຂອງເວີຍ
ได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ ให้เจ้ามาอยู่กับอ้ายชาตินี้หมดทั้งหัวใจขอมอบถวายให้เจ้าคนเดียว
ดูแรกๆก็ธรรมดา ยิ้มทีไรนึกว่าซุปตา
ວ້າວ
เธอทำฉันหลงแต่แรกเจอ เก็บใจเอาไว้เพื่อให้เธอ อยากให้เธอเหลียวมองอ้ายคนนี้อยากครอบครอง
ວ້າວ ນີ້ ໜ້າຈະແມ່ນອັນ ນັກຮ້ອງ ໄທຫຼື ບໍ່ນີ້
ใจเธอ แก้มของเจ้านั้นแดงเป็นเวินอ้ายคนนี้อยากบายเหลือเกินผู้จบผู้งามบ่ต้องแต่งเสริม
ວ້າວ featuring ກັນ ອີກແລ້ວ ຝັ່ງໄທກັບ ລາວເນາະ ໂອ້ ໂຫທ່ານ ຜູ້ຊົມ
เดิมๆก็เกินใคร แค่เพียงเธอยิ้มละมุนเกินใคร ตาหังบาดใจ
ໂອ້ໂຫ
งามหลายผู้สาวลาว
คือจังผู้งามกะดอโอ้โอ้แม่นวลละออเจ้าสร้างบุญยังมาเด้หนอ ผู้จบผู้งามผู้ขาวแท้ละคันแม่นเจ้าบ่มีคู่โตอายคนนี้ยังท่าอยู่จะคอยเบิ่งแยงและเลี้ยงดู
ເພງ ນີ້ ຄັດທີ່ ເຈມເນາະ
ให้แม่เจ้าหวยหักน้อง อยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครอง
ເພງແບບ ສະໄຕ ໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກເນາະ
ฉันได้เจ้ามาครอบครองอ้ายนี้สิจัดงานดองและหาเงินทองและงัวควายให้ได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ ให้เจ้ามาอยู่กับอายชาตินี้หมดทั้งหัวใจขอมอบถวายให้เจ้าคนเดียว
ว้าวมาอีกแล้วมาแล้ว
แบกคือมาแล้วนะ
แบกือมาแล้วนะ
เจ้าผู้สาวหลวนรวยแล้วควายเถิกโตบักใหญ่เวลาเจ้ายิ้มยำได้มันบาดใจผมเหลือเกิน
ว้าว
มันบาดใจเหลือเกินเลยถามแบบเขินๆว่าเจ้ามีแฟนแล้วบ่อยากจะคบและอยากจะหักมันไอ้ต้องทำบุญสำใดเฮาจังสิได้คบกันหรือว่าโตไอ้นี้ต้องมีเงินเป็นพันแต่ถ้าเป็นแบบนั้นไอ้ขอเวลาอีกหลายปีเพราะไอ้นี้เป็นแค่คนธรรมดามีชีวิตติดดินอยู่แต่ให้อยู่แต่นาแต่เพื่อเจ้ายากสำใดไอ้ก็หาจะยอมเจ้าทุกอย่างแม้จะต้องขายนาค่าดองเจ้าแพงสำใดอ้ายบ่ว่าเพราะผมปรารถนาอยากได้เจ้ามาคู่กายฮักเจ้าแห้งจังมันแพงเจ้าหลายมาเป็นของอ้ายเด้ออีหล่าคนงาม
เออ ว้าว โอ้
แก้มของเจ้านั้นแดงเป็นเวินอ้ายคนนี้อยากบายเหลือเกินผู้จบผู้งามบ่ต้องแต่งเสริมเดิมๆก็เกินใครแค่เพียงเธอยิ้ม ละมุนเกินใคร ตาหังบาดใจ งามลายผู้สาวลาว
คือจังผู้งามกะดอโอ้โอ้แม่นวลละออเจ้าสร้างบุญยังมาเด้นอผู้จบผู้งามผู้ขาวแท้ละคัน
ว้าวงามหลายผู้สาวลาว ว้าวนางเอก MV น่าฮักแท้
แม่นเจ้าบ่มีคู่โตอายคนนี้ยังท่าอยู่จะคอยเบิ่งแยงและเลี้ยงดูให้แม่เจ้าฮู้ไว้ฮักน้องอยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครองฉันได้เจ้ามาครอบครองอ้ายนี้สิจัดงานดองและหาเงินทองและงัวควายให้ได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ ให้เจ้ามาอยู่กับอายชาตินี้หมดทั้งหัวใจขอมอบถวายให้เจ้าคน
คือ
ว้าว
เดียว
จังมางามกะดอโอ้โอ้แม่นวลละออเจ้าสร้างบุญยังมาเด้นอผู้จบผู้งามผู้ขาวแต่ละคันแม่นเจ้าบ่มีคู่โตอ้ายคนนี้ยังท่าอยู่สิคอยเบิ่งแยงและเลี้ยงดูให้แม่เจ้าฮู้ไว้ฮักน้องอยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครองคันได้เจ้ามาครอบครองอ้ายนี้สิจัดงานดองจะหาเงินทองและงัวควายให้อยากได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ
GX2
ให้เจ้ามาอยู่กับอ้ายชาตินี้หมดทั้งหัวใจขอมอบถวายให้เจ้าคนเดียว Yeah
โอ้
GX2.
GX2 ว้าวชื่อคือเท่แท้ ວ້າວ ໂອເຄ ທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍຈົບໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເພງນີ້ຂາດ GX2 ບໍ່ແມ່ນ GX2 ເນາະ ຂໍໂທດ ຂາດ TJ ບໍ່ໄດ້ຮ້ອງນຳ ແຕ່ວ່າມາຫຼິ້ນ MV ນຳເນາະ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ເພງນີ້ຖືວ່າມີນັກຮ້ອງໄທມາ featuring ນຳ. ໂອ້ໂຫ ຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ນາງເອກກໍໜ້າຮັກ ແບບເພງສະໄຕໜ້າຮັກໜ້າຮັກນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ໂອເຄ ດຽວມາສະເຫຼີຍນັກຮ້ອງກັນເລີຍເນາະວ່າມັນຊິມີໃຜເນາະ. ຮ້ອງດ້ວຍ SOPHANA featuring ອີ່ຫຍັງວະນີ້ ມິກ ໂອ້ ອ່ານບໍ່ອອກເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂ້ອຍໂນພາສາອັງກິດມາກຕອນນີ້. ຖ້າຜູ້ໃດຮູ້ກໍຄອມເມັນບອກແດ່ເດີ. ມີເບກຶກັບ GX2 ເນາະ. ໂອ້ ນັກຮ້ອງສາມສີ່ຄົນນີ້ຮ້ອງນຳກັນເນາະ ແຕ່ວ່ານັກຮ້ອງຝັ່ງໄທຫັ້ນຂ້ອຍອ່ານບໍ່ອອກເນາະ ໂນພາສາອັງກິດເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖ້າຜູ້ໃດຮູ້ກໍຄອມເມັນບອກແດ່ເດີ. ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະອາດຊິບໍ່ໄດ້ຍາວປານໃດເນາະ. ໂອເຄ ກະຊິມີພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ມາເຮັດ reaction ຫຼືວ່າມາເບິ່ງເພງສົດໆຮ້ອນໆທີ່ກຳລັງປ່ອຍອອກມານີ້ເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດມັກເຮັດແບບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດຕິດຕາມໃຫ້ບັກຊອງຄົນນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ຖ້າບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂໍປິດຄລິບພຽງເທົ່ານີ້. ຖ້າຂ້ອຍຄົນນີ້ເວົ້າອີ່ຫຍັງຜິດພາດໄປກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ເພາະວ່າຂ້ອຍກໍອາດຊິເວົ້າແບບບໍ່ຖືກແດ່ ເວົ້າພາສາລາວກໍອາດຊິບໍ່ຄ່ອຍບໍ່ຄ່ອງປານໃດເນາະ. ອາດຊິຄ່ອຍໆຟັງກັນໄປ ຄ່ອຍຢູ່ນຳກັນໄປເນາະ ອາດຊິຢູ່ດົນໆກໍຊິເຄີຍນັ້ນເອງເນາະ. ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ຕ້ອງຂໍໂທດ ອ່ານຊື່ນັກຮ້ອງຄົນໄທອ່ານບໍ່ອອກເນາະ. ໂອເຄ ຖ້າໃຜຮູ້ຄອມເມັນບອກໄດ້ເດີ. ກໍສຳລັບມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຂໍປິດຄລິບພຽງເທົ່ານີ້. ບາຍ.
ຜູ້ສາວລວຍໆ ແລ້ວຂ້ອຍເຖິກໂຕບັກ.